กล้วยไม้รองเท้านารีเหลืองกระบี่ต้นหลักแสน ชนะการประกวดในงานเกษตรแฟร์และโอท็อปกระบี่ประจำปี 2567 เจ้าของซื้อมาจากฟาร์มหมาดแดง เพาะเลี้ยง 3 ปีส่งเข้าประกวดคว้ารางวัลไปครอง ในงานเกษตรแฟร์และโอท็อปกระบี่ ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 20-26 กุมภาพันธ์นี้ ณ ลานพระอาทิตย์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ โดยภายในงานมีสินค้าเกษตร พันธุ์ไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ สินค้าโอท็อปจากจังหวัดกระบี่และต่างจังหวัด มาจัดจำหน่ายให้แก่ผู้ร่วมงาน และที่คนสนใจไม่แพ้บูธเกษตรอื่นๆ คือ บูธของชมรมผู้เลี้ยงกล้วยไม้ภาคใต้ ได้จัดประกวดกล้วยไม้รองเท้านารีเหลืองกระบี่ และกล้วยไม้พันธุ์ต่างๆ มีผู้สนใจส่งเข้าประกวดกว่า 1,300 กระถาง บอกเลยว่าทุกกระถางสวยงามมากๆ แต่ที่เป็นไฮไลท์ของงานคือ กล้วยไม้รองเท้านารีเหลืองกระบี่ ที่มีผู้ส่งเข้าประกวดจำนวนมาก แต่ที่คว้ารางวัลยอดเยี่ยม เป็นของนางรัศมีเชษฐ์พันธ์จากจังหวัดกระบี่ ซึ่งเป็นกล้วยไม้รองเท้านารีเหลืองกระบี่ ที่เจ้าของซื้อมาจากฟาร์มหมาดแดงเมื่อ 3 ปีก่อน ก่อนที่จะนำมาเลี้ยงจนเป็นพุ่มขนาดใหญ่ ออกดอกสวยงาม ชนะใจกรรมการคว้ารางวัลประจำปี 2567 ไปครอง นายหมอหำหมาดเนื้ออ่อนหรือบังหมาด เจ้าของฟาร์มกล้วยไม้หมาดแดง บ้านอ่าวน้ำบ่อ หมู่ที่ 2 ตำบลแหลมสัก อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ ซึ่งเป็นฟาร์มเพาะเลี้ยงกล้วยไม้นารีเหลืองกระบี่ ได้รับรางวัลการประกวดครั้งนี้กว่า 20 รางวัลบอกว่า กล้วยไม้รองเท้านารีเหลืองกระบี่ จากฟาร์มของตนเอง ได้รับรางวัลกว่า 20 กระถาง โดยหนึ่งในนั้นคือ รางวัลกล้วยไม้รองเท้านารีเหลืองกระบี่ยอดเยี่ยม ประจำปี 2567 ของนางรัศมีเชษฐ์พันธ์ ที่เจ้าของบอกว่าซื้อต้นพันธุ์มาจากฟาร์มหมาดแดงเมื่อ 3 ปีก่อน ก่อนที่จะนำมาเลี้ยงจนสวยงามและส่งเข้าประกวดจนได้รับรางวัล โดยราคากล้วยไม้รองเท้านารีเหลืองกระบี่ที่ส่งเข้าประกวด จะมีราคาตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่น แต่หากได้รับรางวัลชนะเลิศ หรือรางวัลยอดเยี่ยม ราคาก็จะพุ่งถึงหลักแสน สำหรับกล้วยไม้รองเท้านารีเหลืองกระบี่ เป็นรองเท้านารีที่มีใบเขียวไม่มีลาย เจริญเติบโตเป็นกอใหญ่ ก้านดอกยาว 10-12 นิ้ว ทำให้ดูโดดเด่น กลีบบนมีสีเหลือง มีจุดปะสีน้ำตาล กระเป๋าด้านหน้ามีสีเหลืองเป็นมัน ออกดอกระหว่างเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ พบมากตามเขาหินปูน ทั้งบนเกาะและเขาหินปูนบริเวณชายฝั่ง อยู่เหนือระดับน้ำทะเลไม่มากนัก บริเวณที่พบจะเป็นที่ที่แสงสว่างส่องถึง